วันตรุษจีน เป็นงานเฉลิมฉลองที่ยาวที่สุดและสำคัญที่สุดในประเทศจีน แม้จะไม่สามารถหาต้นตอได้ว่ามีจุดเริ่มต้นในยุคสมัยไหน แต่ก็ มีขึ้นมามากกว่า 4,000 ปีแล้ว เดิมนั้นยังไม่ได้เรียกว่า
โอเค เพื่อนมาครบแล้วใช่ไหม
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ปินวิกซอนไหมหรืออะไรลูก ตอนนี้หน้า59เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ใครเสร็จแล้วกดหัวใจหน้าจอหน่อยค่ะ อุ้ยพ่อค้าอะไรก็มาไม่กล้าจะพูดเดี๋ยว
เสร็จแล้วส่งแล้วเสร็จแล้วส่งแล้ว
โอเค ไม่กล้าจะพูดอ่ะชวันวิทย์ครูไม่กล้าจะพูดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวสปงจะมาตรวจครู
ต่อขายเม็ดเลือดแดง
ซี
ไม่ได้
วิตามินซี
เอาวิตามินซีเออใช่เรา
ยาบ้า
เรียก
เม็ดเลือดแดง
คือยาบ้า
วิตามินซี ครูขอเลี่ยงคำพูดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้สปงมาสอบสวน ว่าครูรู้เห็นเป็นใจกับเขา
เด็กชายเจ้าวันวิทย์ขายยาบ้าคุณก็เลยต้องโดนจับด้วย
ไม่วิตามินซีลูกวิตามินซี
คล้ายๆยาจุดๆๆนะครู
ไม่มียาบ้า มันคือยาเมา กินแล้วเมาไปตกรถจนตาย
มันคือยาเอฟมันคือยาเอฟ
เดี๋ยวครูจะมา เปิดให้ดูนะคะ ว่าวันตรุษจีนเนี่ยทำไมเขาไหว้อะไรบ้างเขาใช้อะไรในการไหว้เจ้าบ้างนะคะ
บรรพบุรุษใช้หัวหมู ใช้หัวหมูหรือเปล่า
ใช้หัวหมูอ่ะไม่ใช่ มาดูกันนะคะ
เทศกาลตรุษจีน แต่มีชื่อเรียกต่างกันไปตามยุคสมัย เทศกาลนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลในฤดูใบไม้ผลิ
นักเรียนเห็นไหมคะเห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไหมลูก
เห็นครับ
ค่ะ
เห็นครับ
จัดกันนานถึง 15 วัน เนื่องจากแต่ก่อนนั้นช่วงฤดูหนาวนั้นจะปกคลุมไปด้วยหิมะ ไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญนั่นเอง ในวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ตรงกับปฏิทินตามจันทรคติจีนในวันที่ 1 เดือน 1 ชาวจีนเริ่มด้วยการสักการะเทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษ เพื่อขอพรจากฟ้าดิน ให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ดังนั้นเทศกาลปีใหม่จีนจึงไม่ตรงกันในแต่ละปี และไม่ตรงกับปฏิทินสากล โดยวันตรุษจีนจะอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดของฤดูหนาวและเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นจึงได้ตั้งเป็นวันแรกของฤดู วันสำคัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้มีหลักๆอยู่ 3 วันด้วยกัน คือวันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว
อ่ะ
สิ่งที่ต้องทำในวันจ่ายคือ
จะมีอยู่3วันด้วยกันนะคะ ก็คือวันจ่าย วันไหว้ แล้วก็วันเที่ยวในปีนี้ วันจ่ายเขาก็คือวันไหน ถ้าเกิดเขาไหว้เมื่อวานอ่ะ
30วันที่30
ใช่ วันจ่ายของเขาก็คือวันที่30แล้วก็วันที่31ก็คือวันไหว้ ส่วนวันที่1กุมภาวันเนี้ยก็คือวันเที่ยวของเขานะคะ วันที่เขาออกไปเที่ยว
แล้ววันเที่ยวเสร็จก็ต้องทำอะไรต่อวันเที่ยวเสร็จ
เที่ยวเสร็จก็ทำงานต่อค่ะ
การออกไปหาซื้ออาหาร ผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาเตรียมให้พร้อมไว้ก่อน เพราะว่าวันไหว้จะเป็นวันที่ร้านค้าต่างๆ จะหยุดยาวในช่วงเทศกาลตรุษจีน ในวันไหว้นั้นจะมีการไหว้เทพเจ้าต่างๆ ด้วยอาหาร โดยแบ่งเป็นอาหารคาว ของหวาน และผลไม้ ความหมายของอาหารต่างๆ ในกลุ่มอาหารคาว ไก่ หมายถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสง่างาม ความขยัน หมู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี เป็ด หมายถึงความสะอาด ความสามารถอันหลากหลาย ปลา หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้ เป๋าฮื้อ มีความเชื่อว่าเป็นอาหารสิริมงคล เพราะมีความหมายช่วยห่อความมั่งคั่งให้เหลือกินเหลือใช้ นิยมกินในโอกาสสำคัญ ปู หมายถึงการสอบได้ตำแหน่งที่ดี กุ้ง หมายถึงความมีอำนาจวาสนาชีวิตที่รุ่งเรือง รวมทั้งเป็นตัวแทนของความสุข สาหร่ายดำ หมายถึงความร่ำรวย ตับ หมายถึงอำนาจวาสนา หมี่สัว หมายถึงการมีอายุยืนยาว ในกลุ่มขนม ขนมเข่ง หมายถึงความหวานชื่น
นี่ก็คื
ความราบรื่นในชีวิต ความ
อความหมายของขนมที่เขาใช้ไหว้ในวันตรุษจีนนะคะ
อุดมสมบูรณ์ ขนมเทียน หมายถึงความหวานชื่น ราบรื่น รูปลักษณ์เป็นกรวยแหลม มีลักษณะเป็นมงคลเหมือนเจดีย์ ขนมไข่ หมายถึงความเจริญเติบโต ขนมถ้วยฟู หมายถึงเพิ่มความรุ่งเรือง เฟื่องฟู ซาลาเปา หมั่นโถว หมายถึงไหว้เพื่อให้เปาใช้ห่อโชค ห่อลาภ ขนมต้ม หมายถึงบรรพชนอวยพร และกลุ่มผลไม้ กล้วย หมายถึงกวักโชคลาภมีลูกหลานสืบสกุล ส้มสีทอง หมายถึงมหาสิริมงคล โชคดี ประสบแต่สิ่งดีๆ องุ่นสีแดง หมายถึงความเพิ่มพูน ความเจริญงอกงาม และการมีอายุยืนนาน แอปเปิลสีแดง หมายถึงความสันติสุข สันติภาพ สาลี่ หมายถึงรักษาคุณงามความดี รักษาโชคลาภเงินทองไม่ให้เสื่อมหาย ส้มโอ หมายถึงความสมบูรณ์ การไหว้ ตอนเช้ามืดจะไหว้เทพเจ้าต่างๆ เครื่องไหว้คือเนื้อสัตว์3อย่าง ได้แก่ หมู เป็ด ไก่ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์5อย่างก็จะเพิ่มตับและปลา จากนั้นจะเป็นเหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง ตอนสายจะไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เป็นการแสดงความกตัญญูตามคติจีน การไหว้ครั้งนี้จะไหว้ไม่เกินเที่ยง เครื่องไหว้จะประกอบด้วยซาแซ อาหารคาวหวาน ส่วนมากจะทำตามที่ผู้ล่วงลับเคยชอบ รวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทอง เสื้อผ้ากระดาษเพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับ หลังจากนั้นญาติพี่น้องจะมาร่วมกันรับประทานอาหารที่ได้เซ่นไหว้ไปเพื่อความเป็นสิริมงคล และถือเป็นเวลาที่ครอบครัวหรือวงตระกูลจะรวมตัวกันได้มากที่สุด ตอนบ่ายจะไหว้พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เครื่องไหว้จะเป็นพวกขนมเข่ง ขนมเทียน เผือกเชื่อมน้ำตาล กระดาษเงินกระดาษทอง วันเที่ยวหรือวันถือ คือวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันที่1ของเดือนที่1ของปี วันนี้ชาวจีนจะถือธรรมเนียมโบราณที่ยังปฏิบัติสืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน คือการไหว้ขอพรและอวยพรญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรัก โดยนำส้มสีทองไปมอบให้ เหตุที่ให้ส้มก็เพราะส้มออกเสียงภาษาแต้จิ๋วว่ากิก ไปพ้องกับคำว่าความสุขหรือโชคลาภ แปลว่าโชคลาภหรือภาษาฮกเกี้ยน และภาษากวางตุ้ง ส้มเรียกว่าก้าม ซึ่งไปพ้องกับคำว่าทอง เพราะฉะนั้นการให้ส้มจึงเหมือนนำความสุขหรือโชคลาภไปให้ เหตุที่เรียกวันนี้ว่าวันถือ คือ เป็นวันที่ชาวจีนถือว่าเป็นสิริมงคล งดการทำบาป จะมีคติถือบางอย่างเช่น ไม่พูดจาไม่ดีต่อกัน ไม่ทวงหนี้กัน ไม่จับไม้กวาด และจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่ แล้วออกเยี่ยมอวยพรและพักผ่อนนอกบ้าน เป็นต้น
จบไปแล้วสำหรับอะไรอ่ะเมื่อกี้เทศกาลตรุษจีนนะคะเทศกาลตรุษจีนเนี่ยของคนจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นปีใหม่ของคนจีนนะคะ แล้ว แล้วสำหรับ เนี่ยก็คือปีใหม่ของคนจีนตรุษจีนก็คือปีใหม่ของคนจีนส่วนคนไทยเราอ่ะก็คือวันอะไรถือวันเป็น
สงกรานต์
วันปีใหม่
สงกรานต์
ถูกต้องค่ะสงกรานต์ภาษาจีนก็คือส่งการเจียส่งการเจียก็คือวันสงกรานต์นั่นเอง
สงกรานต์
ส่วนวันตรุษจีนก็คือ วันตรุษจีนภาษาจีนอะไรแล้วเรียนไปแล้วอ่ะ
ตรุษจีน
ฮะ เรียนไปแล้วอ่ะ ออกสอบด้วย
จีนวัน
อะไรนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ออกสอบด้วยนะ
วัน ลืมแล้ว
ตรุษจีนเด้
เจีย ชุนเจียคำศัพท์บทที่9อ่ะลูกชุนเจียก็คือวันตรุษจีนนั่นเอง นะ สำหรับวันนี้หน้าที่เท่าไหร่ที่ครูบอกว่าให้ส่งครูหน้าที่58และก็หน้าที่59นะคะส่งไลน์ส่วนตัวครูมาด้วยสองหน้านี้58และก็59นะ แล้ววันนี้ก็มีอะไรด้วย มีแบบทดสอบหลังเรียนบทที่11ใน Google Form ให้นักเรียนทำด้วยนะคะส่วนใน Google Form เนี่ยครูจะเปิดระบบให้ตั้งแต่เวลา
วันที่ 11
9 นาฬิกาจนถึง
20
2 ทุ่มของคืนนี้ อ่ะ
ว้าว
9 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกาวันนี้จนถึง 2 ทุ่ม นะคะ 2 ทุ่ม
พรุ่งนี้
ของวันนี้นะคะนักเรียนมีเวลาทำ ใน Google Form มีทั้งหมด5ข้อ10คะแนนเหมือนเดิมข้อละ2คะแนน นะคะ แมวดาด้าน่าสงสารจังเลยอ่ะ ตาร้องแล้วตอนนี้
ไหม อืม
ไก่มีการมองครูด้วยอุ๊ยอันนี้อะไรแล้วอ่ะที่ของน้องฉัดอ่ะ background
เทเลทับบี้
ไหนไหนไหน
ใช่เทเลทับบี้ดาราภาคใต้ก็มาพ่อค้า
เอาไว้
วิตามินซีก็มา
พ่อค้าขายวิตามินซี
พ่อค้าวิตามินซีก็มา วันนี้ใครมีคำถามอะไรบ้างคะ เดี๋ยว
เออออกได้เลยครับ
มีครับมีครับวันนี้วันอะไรครับ
อ๋อ วันนี้วันอังคารลูก
มันพูด
วันพุธที่ไหน วันอังคาร อ้าวโยวันฉีมามีคำถามอีกไหมเอ่ย
ไปแล้ว
วันนี้วันที่เท่าใดอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่1ค่ะ วันตรุษจีน
เดือนอะไรอะ
วันเที่ยววันนี้เอาคุณมีคำถามมั้ย
หวยออกไหมวันนี้
โยเฉียวภาษาจีนคืออะไรโยเฉียวคำแปลคืออะไรคะ
อะไรเล่า
โยเฉียวแปลว่า
กินวันนั่นกินเลย คริสต์มาสคริสต์มาส
เต้าหู้
ปาท่องโก๋
ใช่เต้าหู้
คริสต์มาส
เต้าหู้
อ่ะ
ที่เป็นก้อน
ใช่
จริง
แล้วก็ ส่วนล่าเสียทาง
ต้มยำกุ้ง
เออ
ตงอิงกงทาง
ต้มยำไก่
ต้มยำกุ้งเหมือนกันอีกชื่อหนึ่งไม่ใช่ต้มยำไก่
แกงจืด
ใคร
ต้มยำปลา
ใครจะกินต้มยำอ๋อต้มยำปลาด้วยจะกินต้มยำปลานู่นนู่นนู่นไก่ในทาดาจิกครูจังแล้วตอนเนี้ย มองจิกมากเลยอะ มองจิกจังไก่ดาดาเนี่ย
มันกำลังจะจิกหัวทาดา
อะไรนะ
ไก่กำลังจะจิกหัวทาดา
<laughs> ครูก็ว่ากัน เดี๋ยวครูจะส่ง Google Form ไปเลยนะคะ ใน แชทห้องเรานะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเจียเจียเหล่าซื้อ
นั่นไม่ติดเลย
เจียเจียเหล่า
เราเบอร์
บ๊ายบาย
ซื้อ
เรีย
Goodbye, goodbye teacher.
บ๊ายบายพี่พี่
下摇头。
Goodbye teacher.
再见再见。
Bye.